กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับคนทำดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลต้นแบบในการทำความดีเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติของเรานะคะ คนหลังข่าวขอเป็นสื่อกลางในการเชิดชูเกียรติบุคคลเหล่านี้ พร้อมๆกันไปกับการให้กำลังใจให้ทุกๆคนทำความดีเพื่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับใครนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีวันนี้ชวนสาวๆที่ผมสวยไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งกันค่ะ เนื่องจากองค์การอนามัยโลกและสมาคมต่อต้านมะเร็งสากลกำหนดให้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมะเร็งโลก เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกร่วมใจกันต่อสู้โรคมะเร็ง โดยมีเป้าหมายที่จะลดความเจ็บป่วย และเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง หลังจากที่พบว่ามะเร็งเป็นแชมป์อันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปถึงปีละ แปดล้านสองแสนคน ซึ่งในจำนวนนี้มีคนอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบเก้า ปีถึง สี่ ล้านคนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร สำหรับประเทศไทยนะคะ โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งติดต่อกันมาหลายสิบปี และข้อมูลล่าสุดพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปีละถึง หกหมื่นเจ็ดพัน คน หรือเฉลี่ยชั่วโมงละ แปด คน และพบผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยราว หนึ่งแสนสองหมื่น คนต่อปีค่ะ คนทำดีวันนี้ก็เลยจะชวนสาวๆที่ผมสวยนะคะ นำผมของคุณนะคะ ไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งกันค่ะ
ดรคะพูดถึงมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่หน่อยค่ะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เป็นการต่อจิ๊กซอว์ค่ะ จะมีจิ๊กซอว์สี่ชิ้น ชิ้นแรกคือพี่โจลี่เนาะ จบพยาบาลที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วปีนั้นศิษย์เก่าครบรอบ สามสิบ ปีเนาะ เมื่อปี ห้าแปด ปลายปี ห้าเจ็ด เราก็เลยเซตทำโครงการหนึ่งขึ้นมา แล้วผู้หญิงผมยาวพยาบาลทำอะไรดีคะ ชวนบริจาคผมดีกว่า อ่ะ ก็หนึ่งชิ้นนะคะ และชิ้นที่สองก็คือมีเพื่อนค่ะ ที่เขาเปิดร้านทำผม
ค่ะ
แล้วเราบอกอยากให้เขาทำบุญด้วยแรงอ่ะทำบุญด้วยอาชีพ
อืม ค่ะ
เราก็เลยแมทช์จิ๊กซอว์สองชิ้นนี้ด้วยกัน จิ๊กซอว์ชิ้นที่สามไปบวชค่ะ เมื่อไปบวชที่เสถียรธรรมสถานกลับมาเราไม่มีผม อ่า เราก็เลยคิดว่าถ้าผู้ป่วยไม่มี ไม่มีผมเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของเขา ก็มีจิ๊กซอว์สามชิ้น และชิ้นที่สี่ค่ะ คือความเป็นจิตอาสา โดย ดี เอ็น เอ เลย เพราะที่บ้านพี่โจลี่เป็นจิตอาสาทำงานกู้ชีพกู้ภัย เรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตค่ะทำงานมาตั้งแต่ประมาณปี
อืม
สามห้า ค่ะ ที่จริงจังมากๆ พอสี่อย่างรวมกันได้ก็เลยเกิดเป็นโครงการรับบริจาคเส้นผมขึ้นมาค่ะ
อืม ตอนแรก ๆ มีคนมาร่วมโครงการเยอะไหมคะ?
ปีแรกมีคนร่วมเยอะ เพราะว่าเราก็ประกาศไปในกลุ่มศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนๆนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยรับบริจาคได้มาเกือบ สี่สิบ ท่าน อ่า แล้วก็ไปตัดผม พอตัดเสร็จแล้วเราก็คาดหวังว่าโครงการแค่ไปให้ที่สถานที่ราชการ ปรากฏพอตัดมาหมดแล้ว ทุกที่ปิดเลยค่ะ ปิดรับ พอทุกที่ปิดรับเส้นผมแล้วเราทำยังไง เราก็เลยไปถามว่าทำไมถึงปิดล่ะ
อืม
เขาบอกว่ามันมีกระบวนการในการทำ แล้วก็มีค่าทอที่แพง ก็เลยคิดว่างั้นไปให้สุด
อืม
ก็เลยไปหาที่ทอวิกค่ะแล้วก็ค่าทอตอนนั้นอยู่ที่ประมาณตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น แล้วก็ไล่ลงมาค่ะถึงหลักพัน ก็เลยคิดว่าอ๋อ อันนี้นี่เองที่ทำให้เป็นอุปสรรคของที่ภาครัฐเขาต้องปิด ก็เลยมารวมกัน รวมปัจจัยในการทอวิก คือรวมกับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวเองเนาะ ครอบครัว เสร็จแล้วก็ได้วิกมาล็อตแรกประมาณ สิบ วิก แล้วก็ไปส่งมอบ
ค่ะ
ให้น้องที่เป็นคุณวันใหม่ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วความประทับใจก็คือน้องบอกว่าไม่คิดว่าใครสักคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวจะทำเพื่อเขาขนาดนี้ แล้วเขาใส่วิกนั้นไปรับปริญญา มันเลยแบบโหใจฟู คือถามเพื่อนว่าไปต่อไหม ใช้เงินเยอะนะ เออมันฟูเนาะ มันไปต่อ เราก็เลยเริ่มทำตั้งแต่กลุ่มจิตอาสาเล็กๆ ตั้งแต่ปี ห้าแปด ไล่มาค่ะ แล้วก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เมื่อเราต้องการที่จะรับบริจาคเงินเพิ่มเติม คือช่วงแรกเนี่ยเรารับบริจาคผมอย่างเดียวเลย เพราะพี่โจลี่คิดว่าสวยและรวยมากนะ เราคิดว่าเราไหว
อืม
เดี๋ยวเราหาตังค์กันเอง
ค่ะ
แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าเออไหวไป แต่พอรับบริจาคปุ๊บอะค่ะ แค่หกเดือนผมหนึ่งคอนเทนเนอร์ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะบริการบริหารจัดการผมนั้นได้
ค่ะ
คือมันเยอะมากจนเราทำไม่ไหว ก็เลยประกาศว่าปิดรับสมัครแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนจะอยากบริจาคเยอะจริงๆ อืม ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นก็ตั้งเป็นมูลนิธินะ เราจะได้รับบริจาคเงินช่วยค่าทอได้เราทำเป็นระบบธนาคารนางฟ้า เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลไหนก็ไปรับที่โรงพยาบาลนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทรัพยากรมันมีน้อยอ่ะ เราต้องมีการคัดกรอง พี่พยาบาลที่อยู่หน้างานจะรู้ดีว่าคนไหนจำเป็นที่ต้องใช้ คือผู้ป่วยทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้วิกผมนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะใส่หมวกเขาก็สบายแล้วเนาะหรือว่าถ้าเกิดเขาต้องการที่จะออกไปทำงาน
อืม ค่ะ
ออกไปใช้ชีวิต หรือว่าทำงานบางอย่างที่เขาต้องเจอผู้คนต้องการความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ พี่พยาบาลก็จะช่วยคัดกรองได้ดี
วิกต่อ หนึ่ง หัวเนี่ยค่ะ ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้ หนึ่ง ชิ้นมาส่งมอบให้กับผู้ป่วย
โอ้ ถ้าเกิดหมดกระบวนการเนาะ จะเรียกว่าพี่อาจจะคิดเยอะ เพราะว่าเราทำวิกให้ผู้ป่วยมันต้องสะอาด
ค่ะ
ต้องปลอดภัยนะคะ
อืม
หนึ่งหัวเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนตลอดทั้งกระบวนการ
อื
เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าตั้งแต่สระตั้งแต่จัดเก็บทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทอวิก แล้วต้องผ่าน
ค่ะ
คิว ซี คุณภาพต่างๆ ไปจนถึงก่อนถึงมือผู้ป่วย เราต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องใช้ทักษะขั้นสูงด้วยในการทำค่ะ
อืมแล้วก็ปัจจัยด้วยสำคัญมากๆ
อันนั้นคือส่วนสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าวิกหนึ่งหัวมีต้นทุนค่าทอถึง สองพันห้าร้อย บาท
อันนี้ไม่รวมกับค่าแรงของจิตอาสา
ยัง ยังคือแบบ
<chuckles>
เอ่อ ไม่รวมค่าแรงจิตอาสาใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีจิตอาสามาช่วยคัดแยกเส้นผมนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนไม่มีคนคัดแยกเนี่ย ต้นทุนก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเราจะไม่ให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นค่ะ เพราะต้นทุนเราไม่พอแล้ว เราจะรอการคัดแยกเท่านั้น <chuckles>
ค่ะแล้วทีนี้ขั้นตอนของผู้ที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเส้นผมต้องทำยังไงบ้างคะค่ะแล้วทีนี้ขั้นตอนของผู้ที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเส้นผมต้องทำยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราเป็นการบริจาคเส้นผมแบบติดตามได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเข้าไปที่ระบบ From Angel Tracking นะคะ เข้าไปแล้วก็ไปคีย์ข้อมูล ซึ่งบางท่านไม่ประสงค์ออกนามก็ติ๊กเอาไว้ไม่ประสงค์ออกนาม แล้วผมทุกช่อจะติดตามได้ว่าผมถึงกระบวนการไหนแล้วนะคะ เราก็มีการบริหารจัดการเหมือนโบกี้รถไฟค่ะ ว่าเคลื่อนสู่ชานชาลาที่หนึ่งนะ ผมคุณคัดแยกแล้วนะ ชานชาลาที่สองไปถึงชานชาลาสุดท้ายสถานีธนาคารนางฟ้าคือส่งมอบให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ผมที่บริจาคไม่ได้เลยคือผมแห้งเสียชี้ฟูหรือว่ากรอบหรือว่าเป็นเดดร็อกนะคะ แล้วก็ผมที่มีเชื้อโรคมีเชื้อรา ถ้าเกิดเราเป็นโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือเส้นผมอันนี้ก็ไม่ควรจะบริจาคค่ะ
อืมถ้าผมทำสีหรือว่าผมที่ดัดมา
บริจาคได้หมดเลย
ได้ไหม
แต่ว่าขออนุญาตให้เว้นเคมีอย่างน้อย สาม เดือน เพราะว่า สาม เดือนนี้เราก็จะสระไปหลายแชมพูแล้วนะคะ สีผมยังสวยอยู่แบบนี้ค่ะ สีผมยังสวยอยู่ แต่ว่าสารเคมีตกค้างเขาจะหมดไปแล้วนะคะ เวลาที่ตัดเราจะตัดส่วนปลาย ดังนั้นสีก็ยังสด ผู้ป่วยมะเร็งตอนนี้คือเริ่มป่วยตั้งแต่อายุน้อย เขาก็ยังอยากเป็นแฟชั่นผมสีสวยๆค่ะ เราก็จะมีคำแนะนำใส่ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขาติดต่อที่มูลนิธิได้ คำแนะนำตั้งแต่ดูแลการสระวิกนะคะ การเก็บรักษา หรือว่าทุกครั้งที่ใส่เนี่ยเราสามารถที่ไปแขวนไว้กับหัวหุ่น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่ไม่มีปัจจัย เป็นขวดน้ำใหญ่ๆก็ได้พอใส่เสร็จแล้วก็ผึ่งไว้
อืม
ก็จะไม่ต้องสระบ่อย สักเดือนสองเดือนค่อยสระทีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมะเร็งเขาก็จะสระวิกบ่อยนะคะ เพราะว่าพอเริ่มสวยแล้วก็จะเริ่มแต่งหน้าจัด ก็ต้องมีแบบว่าสระวิกอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็ช่วยกันดูแล และขั้นตอนสำคัญคือวิกผมเขาเหมือนกับผมเราที่เพิ่งยาวใหม่ ยังไม่เป็นทรงค่ะ เพราะศีรษะแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็อาจจะต้องไปร้านทำผมเนาะ ไปตัดสักหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นทรงของเขาเอง แล้วจะสวยมาก ถ้าอยากสวยมากขึ้นม้วนโรค่ะ ตอนยังไม่แห้งนะคะ
อืม
ชื้นๆก็ม้วนโรไว้ก็จะได้หลายทรงเลยบางครั้งผู้ป่วยก็สวยกว่าเราอีกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากร่วมบริจาคเส้นผม ก็จะมีคุณหนูคุณน้องนะที่เป็นนักเรียนเลยค่ะ อยู่โรงเรียนรัฐบาลด้วย เขาหยอดกระปุกวันละบาท
อืม
ไว้ผมยาวเนี่ย ผมกว่าจะยาวเนี่ยเขาใช้เวลาสองปี เขาหยอดกระปุกวันละบาท ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน สองปี เมื่อผมเขายาวเขาก็จะมีทุนมาเป็นค่าทอวิก แล้วน้องบอกว่าหนูไม่อยากเป็นภาระของใคร หนูทำบุญแล้วอยากทำให้สุด มันเป็นคำพูดของเด็กที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเขาเป็นเด็กอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะมีรายได้อย่างอื่น แต่เขาเก็บเงินวันละหนึ่งบาทเพื่อทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนสามารถร่วมบุญได้ เราไม่ต้องการปัจจัยมากมายค่ะ ขอแค่มีส่วนร่วมในการค่าทอวิก ซึ่งตอนนี้ต้นทุนมันสูงมากๆ ก็ต้องขออภัยที่เราต้องขอขอบริจาคค่าทอ เพราะว่าถ้าไม่มีค่าทอความยั่งยืนมันไปต่อไม่ได้ เราอยากให้ผมทุกช่อได้ทอเป็นวิก ดังนั้นก็ต้องขับเคลื่อนด้วยค่าทอ ร่วมกันค่ะ คนละเล็กคนละน้อย คือหนึ่งท่าน ถ้าบางท่านมีกำลังมากกว่า ก็อาจจะจ่ายมากกว่าส่วนของตัวเอง ก็จะช่วยเพื่อนท่านอื่นๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
รับอะค่ะได้วิกผมไปเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็น เหมือนแบบจุดเริ่มต้นของโครงการนะคะ
เรียกว่าเราเป็นสะพานบุญเนาะ เมื่อเส้นผมจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ทุกครั้งมันจะตื้นตันนะคะ แล้วความรู้สึกวันนี้ผ่านมาสิบปียังเหมือนวันแรกที่เราได้ทำงานอะ เวลาที่ผู้ป่วยเขาได้รับวิกแล้วเขาเหมือนมงลงอะ แล้วเขาก็จะแบบขอกอดพี่โจลี่หน่อยได้ไหม ขอพลังเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเล็กๆอะที่ทำงานด้วยความรักทุกวัน เราส่งมอบความรักให้เขา แล้วเขา เขาได้รับรู้สิ่งนี้ พอไปเหมือนเราใส่วิก มอบมงให้เขา เขาน้ำตาไหล แล้วเขาบอกว่า พี่จะไปทำโบท็อกต่อนะ คือมัน มันรู้สึกว่าจากคนที่ จากคนที่ห่อเหี่ยวอ่ะ แต่วันนี้อยากสวย ซึ่งจะทำโบท็อกหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้ คือเขาอาจจะพูดเพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกดีกับตัวเองค่ะ แต่ว่ามีคุณหมอ มีผู้ ท่านผู้อำนวยการ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลบอกว่าผู้ป่วยอยู่ในกระบวนการรักษาได้นานขึ้น เพราะเขามีเพื่อนร่วมเดินทาง เขามีการเปลี่ยนโฟกัส จากการคุยเรื่องโรค เรื่องการรักษา เป็นว่าวันนี้เราจะแต่งตัวยังไง มาหาคุณหมอ แล้วทุกคนก็จะแข่งกันสวย และมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
พี่จูดี้บอกว่าเอ่อเติบเติบโตมากับการการเป็นจิตอาสาแบบนี้ค่ะ เราเคยเจอปัญหาอะไรไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ถอดใจนะหรือว่าท้อใจนะในการทำความดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีไหมคะ
อืม เรียกได้ว่าเป็นอึ้งยงเนอะอยู่ในหมู่เกาะดอกท้อน่ะ คือมันท้อได้ตลอดอะค่ะ แต่มันไม่เคยถอดใจ เพราะรู้สึกว่าเราทำงานเล็กๆด้วยความรักทุกวันนะคะ เราเป็นจิตอาสาวันไหนเราเหนื่อยเราก็หยุด เรามีกำลังใจเราฟูเราก็มาทำต่อ การที่เราออกไปทำงานข้างนอกมันเหมือนชาร์จพลังอะค่ะ ทุกครั้งที่เจอคนไข้มันการเติมแบตเตอรี่ เราไม่ใช่ผู้ให้นะคะ แต่เราเป็นผู้รับ รับโอกาสที่จะได้รับพลังงานดีๆนั้น มันก็เป็นพลังชีวิตให้เราขับเคลื่อนไป ในฐานะครอบครัวจิตอาสา และพวกเรามีความรู้สึกนี้เหมือนกัน เราก็เลยทำงานเนี้ยมาได้อย่าง ไม่ได้เรียกว่าอดทนเนาะ ด้วยความเข้าใจแล้วก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้อะค่ะ
เคยมีเคสไหนหรือว่าประสบการณ์ไหนไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ อาจจะฝังใจซาบซึ้งหรือรู้สึกว่าแบบโหจะจำเหตุการณ์นี้ไม่ลืมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็จะมีมีน้องที่ได้ใส่วิก ไปงานแต่งงาน เพราะเขาบอกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่สำคัญที่สุด แล้วเขาตัดสินใจว่าเขาจะแต่งงานตอนที่เขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้ว แล้วเราบอกว่าเดี๋ยวพี่จะทำวิกให้สวยที่สุด แล้วเขาได้ใส่วิกนั้น ไปงานแต่งงานแล้วเขาส่งรูปมาเราก็เลยรู้สึกแบบเหมือนเราได้อยู่ร่วมในในทุกๆ moment ของชีวิตเขาอะค่ะ แล้วก็มีผู้ป่วยท่านหนึ่งเป็นผู้ป่วยระยะท้าย เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งมะเร็งระยะท้าย เอ่อสามีเขาเข็น พูดแล้วก็จะร้องไห้เนาะเข็นเข็นรถมาแล้วก็ เอาวิกให้ดูบอกว่าพ่อบอกแม่แล้วว่าแม่ใส่วิกเนี้ยจะสวยมากแล้วเขา ใส่วิกเนี้ยเพื่ออยากให้ถ่ายรูปครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็น moment สำคัญถึงแม้ว่าวิกเนี้ยจะอยู่กับเขาแค่ไม่กี่วันแต่มันคือความสุขที่เราจะส่งต่อให้เขาอะค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่า เป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายที่อยู่ได้นานมากแล้วจนครอบครัวบอกว่าแล้วทำไงดีล่ะที่บ้านเตรียมเตรียมจัดงานไว้แล้วแต่คนไข้ไม่พร้อมจะเดินทางมันก็เลยเป็น moment ที่ว่าพอเขามีความสุขอ่ะเขาได้ต่ออายุความสุขได้นานขึ้นเราเหมือนเป็นเป็นตัวจุดประกายเล็กๆที่ทำให้เขาแบบมีความสุขในระยะท้ายค่ะมันก็เป็นความสุขของเราแล้วอะค่ะ อืม มีอีกเรื่องนึงนะไหวไหมอยากฟังไหม
คือ พี่จูลี่พูดมันมันเห็นแบบ
อืม
คือวันเนี้ยผมของเรามันมัน
มันมีค่าเนาะแบบเราอาจจะคิดว่าผมของเรามันเป็นสิ่ง
มันได้ไปช่วยคน
สิ่งเล็กๆที่มันแบบเราตัดเราก็ทิ้งไปอะค่ะแต่เราเราทำสิ่งเล็กๆเนี่ยให้มันมีคุณค่าทางใจพี่โจลี่ถึงบอกว่าจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่วันนี้ก็อยากบอกคุณนางฟ้าว่าเวลาพี่โจลี่ทำแล้วมันชื่นใจขนาดไหนเราก็เลยอยากเล่าให้คนที่บริจาคฟังแล้วทุกครั้งที่เขาเขียนจดหมายมาหาเราอ่ะเขาขอบคุณคุณนางฟ้ามันมีแต่การอนุโมทนาบุญมีแต่คำขอบคุณที่บอกว่าคือเขาได้ออกไปใช้ชีวิตเพราะว่าวิกผมอันนี้ มีอีกเคสหนึ่งค่ะล่าสุดที่คุณหมอที่บางละมุงเป็นคุณนางฟ้าเหมือนกันที่บริจาคผมให้คุณหมอบอกว่าหมอก็มาส่องตลอดเลยนะว่าเมื่อไหร่จะถึงผมหมอแต่ก็ไม่ถึงผมหมอสักทีแต่เมื่อเขาเห็นผมคุณหมอในโรงพยาบาลหรือเพื่อนๆเขาก็จะแคปรูปแล้วส่งไปบอกว่าอันนี้ผมถึงผมผมเธอแล้วนะแต่ยังไม่ถึงผมฉันแต่ก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วผมเพื่อนของคุณหมอค่ะ ไปให้คนไข้ของคุณหมอได้ใส่แล้วเขา เป็นผู้ป่วยระยะท้ายเหมือนกันอยากไปทะเลเขาก็เลยจัดกิจกรรมพาคนไข้คนนี้ไปทะเลก็มีการ fitting กันเลือกชุดเลือกวิกแล้วก็เลือกชุดที่สวยที่สุดเขาก็ได้ไปถ่ายรูปริมทะเลด้วยกันแล้วก็ใส่วิกสวยๆคือ วันนั้นทุกคนลืมไปเลยว่า moment นั้นคนไข้กำลังป่วยอยู่
อืม อืม
ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเดินทางจากไปแต่มันคือความทรงจำที่ดีให้กับคนที่ยังอยู่ค่ะครอบครัวเขารู้สึกว่าได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าในส่วนเล็กๆที่เราทำคุณหมอก็รู้สึกว่าถึงแม้จะไม่ใช่ผมคุณหมอแต่เป็นผมเพื่อนก็อนุโมทนาบุญร่วมกันคือทุกคนตั้งแต่จากนางฟ้าไปถึงคุณวันใหม่มีความสุขพี่โจลี่ก็รู้สึกว่าเรา happy อ่ะ
อืม
แต่อีกอันนึงที่บอกว่าความสุขมันยิ่งกว่านั้นนะคะระหว่างการเดินทางในแต่ละโบกี้รถไฟอ่ะเราเพิ่มคุณค่าให้กับการทำงานโดยที่ระหว่างทาง พี่โจลี่ไม่ได้ไปจ้างโรงงานที่ไหน ไม่ได้ไปจ้างโรงงานอุตสาหกรรม เราคิดว่าเรารับเงินบริจาคจากคุณนางฟ้ามา อยากให้เงินบริจาคมีมูลค่าเพิ่มค่ะ เราเลยไปเพิ่มความสุขระหว่างทาง ก็เลยไปช่วยกลุ่มผู้เปราะบาง ช่วยเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนาะ บางคนเขาทำนาน้ำท่วมฝนแรงเขาก็ทำไม่ได้
อืม
ส่งลูกเรียนไม่ได้ เราก็จัดกลุ่มหมู่บ้านแล้วก็ให้เขาทอวิก เปิดโรงงาน เรียกว่าโรงทอฝัน แล้วก็ไปช่วยน้องๆนางฟ้าหลังกำแพง น้องนักโทษ กลุ่มนักโทษชั้นดีที่เขาสมัครใจจะมาทำงานกับเรา
อืม
ก็เราเรียกว่าน้องนางฟ้าหลังกำแพง เป็นกองงานทอวิกที่อยู่หลังกำแพง บางคนเขาเข้ามาติดอยู่ในเรือนจำ เขาไม่ได้บอกลูกว่าเขา ติดคุกอยู่เนาะ เขาบอกว่าพ่อแม่มาทำงาน
อื ม
แล้วเขาก็ได้ส่งเงินกลับไปให้ลูกเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่า มีความสุขอะ แล้วเวลาที่เขาทำวิกไปด้วยเขาเอารูปลูกมาตั้งอะ ทำไปก็ร้องไห้ไปอะ พี่โจลี่ก็ไปถามเขาว่าระหว่างทำรู้สึกยังไง เขาบอกว่าถ้าเขาใช้ชีวิตช้าลง เหมือนตอนนั่งทำวิก วันนี้คงไม่ได้มานั่งอยู่ในนี้ มันก็เลยรู้สึกว่าระหว่างทางเราได้ยินแต่คำขอบคุณอะ ว่าขอบคุณนะที่ทำโครงการอย่างนี้ พี่อยู่นานๆนะ บอกพี่ก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถอยู่ในสังคมตรงนี้ไปได้นานแค่ไหน ถ้าตราบใดที่ยังมีคุณนางฟ้าที่สนับสนุนและเห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นงานขับเคลื่อนสังคมร่วมกัน พี่ว่าเราก็ยังอยู่ไปได้เรื่อยๆ แต่อีกอย่างหนึ่งคือเราเราทำตามกำลังที่เราไหวเนาะ ถ้าช่วงไหนที่เราทอไม่ไหว เราก็ประกาศบอกคุณนางฟ้าตามตรงค่ะว่าช่วงนี้เราไม่ไหวนะ
อืม
แล้วโรงพยาบาลยังรับไม่ได้
ค่ะ
ช่วงนี้เงินเราไม่พอ ก็คุยกันตรงๆค่ะ เพราะว่าเราทำงานด้วยใจเนาะ ก็อยากสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันค่ะ
อืมตอนนี้มีมีเอ่อขาดปัจจัยอะไรไหมคะเช่นทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ เอ่ออันดับแรกเลยคือค่าทอ เพราะทุกอย่างมันมีต้นทุนค่าใช้จ่าย
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะใช้จิตอาสาเยอะที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บนะคะ ผมอย่างเช่นทุกหกเดือนเราต้องตรวจคุณภาพว่าเขามีความชื้นไหม เขามีเชื้อราไหม หรือว่าผมที่ส่งมา ถ้าเกิดผมเนี่ยมีความชื้นเราก็ต้องมีการสระทำความสะอาดก่อน แล้วก็ตากแดดให้คุณนางฟ้าคือจะดูแลบริการให้ทุกขั้นตอน
อืม
เพราะเชื่อว่าคนไว้ผมอะตั้งใจไว้ผมตั้งกี่ปี แล้วเขาก็อยากเห็นผมเขาเป็นวิก ระหว่างทางนั้นถ้าเราทำผมเขาเสียหายเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เสียใจเราก็เสียใจ
อืม
เพราะเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
แล้วแล้วผู้ที่ได้รับวิกไปแล้วค่ะเขาจะดูแลต้องต้องดูแลยังไงคะให้ผมให้ให้วิกนั้นน่ะได้อยู่ยาวๆค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีคำแนะนำใส่ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขาติดต่อที่มูลนิธิได้ คำแนะนำตั้งแต่ดูแลการสระวิกนะคะ การเก็บรักษา หรือว่าทุกครั้งที่ใส่เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่ไปแขวนไว้กับหัวหุ่น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่ไม่มีปัจจัย เป็นขวดน้ำใหญ่ๆก็ได้พอใส่เสร็จแล้วก็ผึ่งไว้
อืม
ก็จะไม่ต้องสระบ่อย สักเดือนสองเดือนค่อยสระทีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ ผู้ป่วยมะเร็งเขาก็จะสระวิกบ่อยนะคะ เพราะว่าพอเริ่มสวยแล้วก็จะเริ่มแต่งหน้าจัด ก็ต้องมีแบบว่าสระวิกอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
ก็ช่วยกันดูแล และขั้นตอนสำคัญคือวิกผมเขาเหมือนกับผมเราที่เพิ่งยาวใหม่ ยังไม่เป็นทรงค่ะ เพราะศีรษะแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็อาจจะต้องไปร้านทำผมเนาะ ไปตัดสักหนึ่งครั้งเพื่อให้เป็นทรงของเขาเอง แล้วจะสวยมาก ถ้าอยากสวยมากขึ้นม้วนโรค่ะ ตอนยังไม่แห้งนะคะ
อืม
ชื้นๆก็ม้วนโรไว้ก็จะได้หลายทรงเลย บางครั้งผู้ป่วยก็สวยกว่าเราอีกค่ะ
อันนี้คือข้อดีของการใช้ผมจริงเนาะในการ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะม้วนโรอยากจะทำสีเพิ่ม ซึ่งเราบอกผู้ป่วยว่าอย่าไปทำเลย ไม่อยากให้โดนสารเคมี แต่ความสวยมันห้ามกันไม่ได้นะคะกำลังใจมันมันไม่หยุดยั้งค่ะเขาบอกนิดนึงเราก็บอกว่าเอองั้นทำไฮไลท์แล้วกันนะ
อืม
เราก็ให้แนะนำให้ทำไฮไลท์ขอบๆก็จะช่วยได้ค่ะ
อย่างสมมติว่ามีความต้องการของผู้ป่วยค่ะมีจำนวนมากเราสามารถเอาสิ่งอื่นมาทดแทนเส้นผมได้ไหมคะหรือว่ามันมัน
เอ่อมันจะไม่เหมือนกัน คืออย่างวิกผมแท้กับวิกที่ทำจากใยสังเคราะห์นะคะ การดูแลก็ไม่เหมือนกัน การใส่ถ้าเกิดเป็นวิกใยสังเคราะห์แม้ว่าจะเป็นคุณภาพดีที่แพงเป็นหลักหมื่น คือสักประมาณเดือนนึงค่ะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสภาพแล้วก็
อืม
ถ้าตากแดดหรือว่าถ้าอยู่ยิ่งต่างจังหวัดซิ่งมอเตอร์ไซค์นะคะผมมันจะช็อตอะแล้วมันจะชี้เป็นแข็งๆอะค่ะ พอเวลาไปเดินออกแดดเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลย กับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการงอกใหม่ของผม ผมที่เป็นใยสังเคราะห์เขาก็จะหนากว่าแล้วเขาจะร้อนกว่านะคะแล้วก็ด้วยตะข่ายต่างๆเวลาที่เขากดทับบนหนังศีรษะผมที่ขึ้นมาใหม่เขาจะหงิกงอ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวิกผมแท้และตะข่ายบางนะคะผมที่ขึ้นมาเขาก็จะนุ่มเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะดูแลได้ดีกว่าค่ะ
อืมคือใส่ใจตั้งตั้งแต่กระบวนการแรกของผู้ส่งจนถึงผู้รับเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีการตัดแต่งทรงเบื้องต้นแล้วก็จะมีการแนะนำค่ะว่าเอ่อถ้าก่อนผมร่วงผมทรงนี้ก็พยายามนำวิกไปตัดทรงที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะแล้วก็แนะนำว่า หน้าม้าดูแลง่ายที่สุดอย่างเงี้ยค่ะใส่หน้าม้ายังไงก็รอดแล้วเราก็จะสวยทุกวันคือพอเราถอดออกมาหน้าม้าก็ยังอยู่แบบนี้ตอนเช้าก็ไม่ต้องเซ็ตเลยหรือบางท่านเขาเคยเป็นนางงามประจำหมู่บ้านเขาเคยเกล้าผมก็ให้เอาวิกผมยาวไปให้ช่างผมประจำหมู่บ้านเกล้าไว้ให้ตื่นเช้ามาเขาก็จะมีผมมวยเกล้าที่สวยงามเลย
อืม อืม
แล้วก็จะมีคนไข้นี่คะส่งรูปมาให้เราก็รู้สึกเออชื่นใจเนาะเขาสวยได้มากกว่าที่เขาคิดอีกเขาบอกค่ะ